สุขสวัสดี วันนี้พบกับหลวงตาอีกครั้ง ใน YouTube นิพพาน .com จงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่ออานิสงส์ใหญ่ของท่านเอง และเพื่ออนุเคราะห์มหาชนชาวโลก ความหมายของคำว่าอานิสงส์ใหญ่ คือโรคภัยอันตราย อุปสรรคนิมิตร้าย ความไม่เป็นมงคล ทั้งหลายทั้งปวงสิ้นไป และลาภอันพึงมีพึงได้ ย่อมเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องตั้งเจตนาว่าเราจะได้จะมี
บัดนี้จะได้นำเอาขันธ์ห้าตามในแห่งพระพุทธเจ้าแสดงไว้มาแสดง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อรู้เมื่อเข้าใจในขันธ์ทั้งห้า ชื่อว่าเป็นผู้ถึงซึ่งวิชชา คือเป็นผู้ถึงซึ่งความรู้จริง ขันธ์ห้าได้แก่รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ขันธ์แปลว่ากอง กะตมันจะภิกขเวรูปัง ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอย่างไร รูปคือธาตุสี่อย่าง และรูปอาศัยธาตุสี่อย่างเหล่านั้นด้วย อิทังวุจจติภิกขเวรูปัง ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ารูป ธาตุสี่อย่างกรณีนี้คือร่างกาย ซึ่งประกอบอยู่ด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม คนทั่วไปกล่าวกันว่ารูปเพราะอาศัยความหมายอะไร เพราะกิริยาที่แตกสลายได้มีอยู่ในสิ่งนั้น สิ่งนั้นแตกสลายได้เพราะความเย็นบ้าง เพราะความร้อนบ้าง เพราะความหิวบ้าง เพราะความกระหายบ้าง แตกสลายได้เพราะถูกต้องเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานบ้าง เพราะกิริยาที่แตกสลายได้มีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่ารูป เปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่ไหลพาเอาก้อนฟองน้ำมา เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นก้อนฟองน้ำนั้น เป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในก้อนฟองน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ชั้นใดอุปไมยก็ฉันนั้น คือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตมีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นรูปนั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในรูปนั้นจะพึงมีได้อย่างไร กตมาจะภิกขเวเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เวทนาเป็นอย่างไร หมู่แห่งเวทนาหกเหล่านี้อันเป็นไปในกาย คือเวทนาเกิดแต่สัมผัสทางตา เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางหู เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางจมูก เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางลิ้น เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางกาย เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางใจ อายังวุจจติภิกขเวเวทนา ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าเวทนา คนทั่วไปกล่าวกันว่าเวทนาเพราะอาศัยความหมายอะไร เพราะกิริยาที่รู้สึกได้มีอยู่ในสิ่งนั้น สิ่งนั้นย่อมรู้สึกได้ซึ่งความรู้สึกอันเป็นสุขบ้าง อันเป็นทุกข์บ้าง อันไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง เพราะกิริยาที่รู้สึกได้มีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าเวทนา เปรียบเหมือนฝนเมล็ดหยาบตกในท้ายฤดูฝน ต่อมน้ำย่อมเกิดขึ้น เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นต่อมน้ำนั้นเป็นของว่างของเปล่าเป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในต่อมน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานิชั้นใดอุปไมยก็ฉันนั้น คือเวทนาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นเวทนานั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในเวทนานั้น จะพึงมีได้อย่างไร กตมาจะภิกขเวสัญญา ภิกษุทั้งหลาย สัญญาเป็นอย่างไร หมู่แห่งสัญญาหกเหล่านี้อันเป็นไปในกาย คือสัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ สัญญาในธรรมารมณ์ อายังวุจจติภิกขเวสัญญา ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัญญา คนทั่วไปกล่าวกันว่าสัญญาเพราะอาศัยความหมายอะไร เพราะกิริยา ที่จำได้หมายรู้มีอยู่ในสิ่งนั้น สิ่งนั้นย่อมจำได้หมายรู้ซึ่งสีเขียวสีเหลือง สีแดงสีดำสีขาวสีขาบดังนี้เป็นต้น เพราะกิริยาที่จำได้หมายรู้มีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าสัญญา เปรียบเหมือนเดือนท้ายแห่งฤดูร้อน ในเวลาเที่ยงวัน พยับแดดย่อมไหวยิบยับ เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นพยับแดดนั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในพยับแดดนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ชั้นใดอุปไมยก็ฉันนั้น คือสัญญาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นสัญญานั้น เป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในสัญญานั้นจะพึงมีได้อย่างไร กตเมจะภิกขเวสังขารา ภิกษุทั้งหลาย สังขารเป็นอย่างไร หมู่แห่งเจตนาหกเหล่านี้อันเป็นไปในกาย คือรูปสัญเจตนา คิดนึกในรูป สัททสัญเจตนาคิดนึกในเสียง คันธสัญเจตนา คิดนึกในกลิ่น รสสัญเจตนาคิดนึกในรส โผฏฐัพพสัญเจตนา คิดนึกในสัมผัส ธรรมสัญเจตนา คิดนึกในธรรมารมณ์ อิเมวุจจันติภิกขเวสังขารา ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย คนทั่วไปกล่าวกันว่าสังขารเพราะอาศัยความหมายอะไร เพราะกิริยา ที่ปรุงแต่งให้สำเร็จรูปมีอยู่ในสิ่งนั้น สิ่งนั้นย่อมปรุงแต่งรูปให้สำเร็จเพื่อความเป็นรูป ปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จเพื่อความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จเพื่อความเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังขารให้สำเร็จเพื่อความเป็นสังขาร ปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จเพื่อความเป็นวิญญาณ เพราะกิริยาที่ปรุงแต่ง รูปให้สำเร็จเพื่อความเป็นรูปเป็นต้นนั้นเช่นนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าสังขารทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะหาแก่นไม้ แบกขวานเข้าไปสู่ป่า เขาเห็นต้นกล้วยใหญ่ในป่านั้น ลำต้นตรง ยังอ่อนอยู่ยังไม่เกิดแก่นไส้ เขาตัดต้นกล้วยนั้นที่โคนที่ปลาย แล้วปอกกาบออก เมื่อปอกกาบออกอยู่ ก็ไม่พบแม้แต่กระพี้ของมัน แล้วจะพบแก่นได้อย่างไร เมื่อพิจารณาโดยแยบคายย่อมเห็นต้นกล้วยนั้น เป็นของว่างของเปล่าเป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในต้นกล้วยนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ชั้นใดอุปไมยก็ฉันนั้น คือสังขารชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นสังขารนั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในสังขารนั้น จะพึงมีได้อย่างไร กตมันจะภิกขเววิญญาณัง ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นอย่างไร หมู่แห่งวิญญาณหกเหล่านี้อันเป็นไปในกาย คือวิญญาณทางตา วิญญาณทางหู วิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางกาย วิญญาณทางใจ อิทังวุจจติภิกขเววิญญาณัง ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าวิญญาณ คนทั่วไปกล่าวกันว่าวิญญาณ เพราะอาศัยความหมายอะไร เพราะกิริยาที่รู้แจ้งได้มีอยู่ในสิ่งนั้น สิ่งนั้นย่อมรู้แจ้งได้ซึ่ง รสเปรี้ยวรสหวานรสมัน รสเค็มรสไม่เค็มรสขมรสไม่ขม รสขื่นรสไม่ขื่นดังนี้เป็นต้น เพราะกิริยาที่รู้แจ้งได้มีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าวิญญาณ เปรียบเหมือนนักแสดงกลแสดงกลอยู่ในท่ามกลางสี่แยก เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นกลนั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในกลนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ชั้นใดอุปไมยก็ฉันนั้น คือวิญญาณชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย ย่อมเห็นวิญญาณนั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้ ก็แก่นสารในวิญญาณนั้น จะพึงมีได้อย่างไร ท่านทั้งหลาย พึงตามเห็นขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สิ่งนั้นจึงไม่ใช่ของเรา ไม่เป็นเรา ไม่เป็นตัวตนของเรา แล้วดำรงชีวิตอยู่ ด้วยการทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด โดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น ดังนี้แล เอวัง